แมปนี้เขาให้เราเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินะครับ ผมเล่นมานานแล้วล่ะเป็นปีแล้วหลายปีแล้ว จะพอจะรู้อะไรบ้างเลย
ตอนชื่อภัยพิบัติมาอ่านไม่ออก
อืม แต่ผมอ่านออกอยู่ครับเพราะผมเล่นมานานแล้วเล่นหลายรอบแล้วครับ ถ้าท้องฟ้าสงบอย่างนี้ บางทีก็อาจจะเป็นแผ่นดินไหวนะครับหรือไม่ก็อุกกาบาตตกใส่หรือไม่ก็ภูเขาไฟระเบิดครับ
ไม่ไม่ไอ้นี่ ไอ้นี่ฟ้าครึมครึมมันต้องไอ้นี่พายุเข้า
ใช่
พายุเข้าแน่ เสียงในเกมดังมาก
หึ โอ้โหฟ้าครึ้ม ชัดเลยทอร์นาโด โอ้
หัวหลุดไปแล้ว
เออ โอ้ไม่รอดผมไม่รอดครับ
แบบนี้มันไม่มีจบ เราเป็นสาวๆมาสาว
อืม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ที่ผมทักไปเมื่อวานตกใจเปล่าครับ
ตกใจ
ครับครับ
แต่ มันไม่ค่อยมีใครมาทักหา
ครับ
ปกติก็ไม่เข้าดู
ครับ เคยเจอเรื่องผีไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีให้ฟังครับ อยากฟังไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอมาครับ
ผีไป
ไม่รู้ครับมันจะออกแนวแปลกๆครับผมเคยเจอตอนมหนึ่งครับทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ เรื่องของเรื่องคือวัน
เรา
วันนั้นคือผมอยู่คนเดียวตอนกลางคืนครับ ตากับยายผมไปติดดอกที่สวนทุเรียนครับ วันคืนนั้นช่วงหัวค่ำครับตอนนั้นผมอยู่บ้านคนเดียว ผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ครับจู่ๆมีเสียงเหมือนเพื่อนผมมาเรียกหน้าบ้านครับ ผมยังไม่ได้ตอบรับอะไรครับแต่แค่เดินออกไปดูแต่เดินออกไปดูเท่านั้นแหละครับไม่มีเสียงไม่มีใครอยู่เลยครับ ว่างเปล่าครับแต่ผมได้ยินเสียงเรียกนะครับก่อนหน้านี้ครับ ทุกวันนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าคืออะไรครับ
แววไปเองหรือเปล่า
อะไรอะไรนะครับเมื่อกี้ว่าไงครับ
ถูกแววไปเองหรือเปล่า
เปล่านะครับ เอาฝนตก
อะไร คนคิด อ้า คนคิด พอมันหลบ ค่ะ
ถามหน่อยครับคุณเล่น Roblox ตั้งแต่สมัยไหนครับผมเล่นครั้งแรกตอนป .หก ครับ
เล่น Roblox
ใช่ใช่ครับ
อ่า รู้จักกับเกมมาตั้งแต่ประถมแล้วแหละแต่เพิ่งมาเล่น เพิ่งมาเล่นเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคครับ จำได้ตอนป .หก ผมยังไม่สร้างรหัสเลยนะครับมันมีให้แบบมันเล่นได้แบบไม่ต้องสร้างรหัสครับ เล่นแบบผู้เยี่ยมชมครับทำสมัยนั้นไหมครับ
เออเออใช่ใช่เคยเล่นอยู่เคยไปเล่นตอนร้านเกม เคยไปเล่นนานแล้วแหละที่ร้านเกม
ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้เล่น เพราะมันไม่มีเพราะยังเล่นไม่เป็น
ครับ ใช่ครับตอนนั้นผมก็เล่นไม่เป็นครับ
ไม่รู้ว่าเล่นตรงไหน ไม่รู้ว่าเล่นตรงไหนเล่นตรง นี้รอดด้วยหรอก บางวันก็ขี้เกียจเล่นก็ไปดูเขาไปดูโลกไปดูรีวิว
อืม
อยากเล่นไอ้นี่ไอ้ จัมปิ้ง
ครับครับ
ที่มัน เกมมันเป็นจัม
ถามหน่อยครับชชอบเลย
แบบจะมาแบบ
ชอบเล่นเกมผีไหมครับ กลัวเกมผีไหมครับ
ตัว
อ๋อครับ
แบบ อะไรอะพายุทรายเหรอ
อ๋อพายุทราย
เออจริงด้วยพายุทราย
อืมจัดว่าอันตรายอยู่ครับ
พายุทรายต้องอยู่ที่โล่ง
ใช่ แล้วทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะครับไปโดนอะไรมาครับ
เอ้าเลือดไม่ได้ลดนี่ เลือดเราเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้
ทำไมเราไม่เห็นเลือดเลย
เลือดเห็นขีดแดงครับ
เอ้าเราไม่เห็นเลือด
เอาเฮ้ยตก ผมตกเฉยจู่ๆก็ตก ตัวพายุทรายพัดตก
เลือดเราเหลือขีดแดงทำไมเราไม่เห็นเลือด
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ปกติมันจะเห็น
ผมยอมรับครับสมัยก่อนผมกลัวเกมผีนะครับ แต่มันอยากลองครับเลย ต้องพยายามฝึกครับ ผมเล่นเกมผีจนไม่กลัวแล้วครับ สมัยก่อนคือกลัวมากเลยนะครับ ขนาดแค่ดูใน YouTube ยังกลัวครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกลัวครับ แต่ถ้าเจอของจริงก็กลัวอยู่นะครับ
ได้ยินเสียงเป่าไหม
ฮะอะไรครับ
เสียงลมเป่า
ใช่ใช่
เอ้าทำไมตายอ่ะ
ไม่รู้ครับพายุมัน
ตายหรือว่าผ่านแล้ว
อันนี้ไม่รู้ครับ พายุมันพัดตกได้นะครับพายุทรายครับทำทำเราตกครับ
จะฆ่าตัวตายบ้าง
เออ คือผ่านแล้ว
เลือดจะได้ เลือดจะได้ เลือดเราจะ อยากเติมอ่ะ เห็นเด็กเห็นเด็กเล่น
อะไรครับ
stream เกมผีตอนตีสามตีสี่อะไรเงี้ย
ครับครับ
อุ้ยทำไมอุ้ย
อืม
นาย ว่าจะ ว่าจะไหน
อ๋ออันนี้มาเติมซื้อได้ครับลูกโป่งครับ ให้ซื้อ game pass เอาครับลูกโป่งถ้าอยากได้นะครับ
ไม่มีตังค์จ้าไม่มี Robux
ลองเก็บเก็บตังค์แล้วเติมครับได้เหมือนกันโอ้ยทอร์นาโด
อุ้ยพายุพายุพายุ
มันมีให้ซื้อลูกโป่งแอปเปิลแล้วก็เข็มทิศเอาครับอะไรครับ
เฮ้ย เที่ยงแล้ว
อ๋อครับ มันมีให้ซื้อลูกโป่ง แอปเปิลแล้วก็เข็มทิศครับแอปเปิลเอาไว้เพิ่มเลือดครับเข็มทิศเอาไว้เลือกแผนที่ครับว่าจะเล่นแผนที่ไหนครับ
มันเป็น roblox ค่ะ
ใช่มันใช้ครับ ตอนนี้อยากได้แผนที่ไหนครับมันมีให้เลือกครับจะเอาแผนที่ไหนครับมีแผนที่ชายหาดแผนที่ตึกสอง ตึกสูงแล้วก็แผนที่ฟาร์มครับจะเอาไหนครับ
เอาฟาร์มเอาฟาร์ม
โอเคครับ ถามหน่อยครับคุณเคยกินแมงมุมไหมครับแมงมุมครับ
เออเหลืออีขนลุก
มันไม่ใช่แมงมุมธรรมดาครับมันเป็นแมงมุมตัวใหญ่ๆที่อยู่ที่อยู่ในดินครับที่มันชอบขุดรูในดินครับเคยกินไหมครับ
ไม่
เห็นเขาว่าเนื้อมันเหมือนปูเนื้อปูครับ ผมก็อยากลองเหมือนกันครับ
อ๋อไอที่ตลาดอะ ตลาดอะไรนะเขาเขามีขายของแปลกพวกแมงมุมตะขาบ
ใช่ พวกแมงป่องนะครับ
ใช่ ไม่กล้ากินหรอก เห็นคนเขารีวิวบอกว่าไอ้ หนังมันแมงมุมเนื้อเหมือนเนื้อปู
ใช่ ผมก็อยากลองเหมือนกันครับเดี๋ยวนี้แถวบ้านผมหายากแล้วครับ สมัยก่อนมีเต็มเลยครับ
ขอผ่าน ขอผ่านจ้า
แต่พวกแถวภาคเหนือภาคอีสานยังมีน่าจะมีอยู่นะครับ แต่แถวบ้านผมไม่ค่อยมีแล้วครับ
อยู่จังหวัด
ผมอยู่จังหวัดจันทบุรีครับ จำได้สมัยก่อนก็มีอยู่ครับ
ใกล้
อะไรนะครับ
เราอยู่ใกล้ๆกับ
อ่าอยู่จังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทรา
อ๋อครับครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่ก็ไม่ไกลครับ ถามหน่อยครับคุณกลัวตุ๊กแกไหมครับ
กลัว
ครับ โอ้ผมอยากเจอตุ๊กแกมากเลยครับผมอยากลองจับมันบ้างครับตั้งแต่เลี้ยงแมวมาบ้านผมก็ไม่มีตุ๊กแกอีกเลยครับ
อย่าจับเลย ชอบตีมันไม่รู้
อย่างเหนียวครับ โอ้โหไวรัสอันนี้เป็น ไวรัส อย่าไปอยู่ใกล้คนอื่นนะครับระวังติดไวรัสนะครับ
มันนะ ขอเอามาจามอาชิวอาชิว
ใช่ใช่ เหมือน เหมือนไอ้ภัยพิบัติอันนี้เคยโดนดราม่าครั้งหนึ่งนะครับเคยออกข่าวอยู่นะครับ ที่ล้อเลียนเรื่องโควิดสิบเก้าเลยเนี่ยครับไอ้ไวรัสอันนี้ครับเอ้ยภัยพิบัติอันนี้ครับ
ถ้ามัน อาชิว
จำได้ตอนประถมตอนสมัยผมอยู่ตอนอยู่ประถม อยู่ตอนประถมมั้งครับ ผมกับรุ่นน้องไปขุดขุดไอ้ตัวแมงมุมกันครับไอ้ตัวแมงมุมที่อยู่ใต้ดินครับ ขุดไปขุดมามันโผล่ขึ้นมาเท่านั้นแหละวงแตกกระเจิงครับ คนเด็กกลัวกันเพียบเลยครับ ทุกคนเพิ่งเคยเห็นกันครั้งแรกครับ ตัวมันจะออกดำๆครับไอ้แมงมุมที่อยู่ใต้ดินตัวใหญ่ๆครับ เขี้ยวอะไรจะใหญ่ๆครับ
อุ้ย ทำไมทำไมตัวฉันมีควันดำๆแล้วอะเอฟเฟกต์
เป็นเอฟเฟกต์ครับ
เฟกต์เหรอ นายนายเห็นเลือดตัวเองปะ
เห็นอยู่ครับ
นายเราไม่เห็น เห็นเลือดแบบเนี้ยแคมปิ้ง ถ้าหากว่าอ่านเนื้อเรื่องออกก็ อุ๊ยอยากขับรถอยากขับรถ ในอุกกาบาตอะ
เออใช่เหรอครับ
ไม่รู้เห็นฟ้ามันตก
รู้จักเรื่องนี้ไหมครับอะไรครับ เฮ้ยอะไรครับ
มันมีวันนึงเพื่อนมาถึงมาแย่งรถเขา
อ๋ออ๋อ
แล้วทีนี้รถแม่งตีลังกา ถูก
เออเอออันนี้ด่านไฟไหม้ อยู่พื้นที่โล่งครับปลอดภัยสุด
นั้น
รู้จักเรื่องดาบพิฆาตอสูรไหมครับเคยดูไหมครับ เรื่องนี้สนุกเลยครับ ถ้ายังไม่ลองก็ต้องลองครับสนุก
ดูนี่สายนี่ สาย โอตาคุดี ยังไม่ดูแต่ไอเนี่ย
สำหรับผม อะไรครับ
ในภาค ภาคมูฟวี่
ภาคไหนครับภาคบนรถไฟเหรอครับ
ไม่ใช่รถไฟ
ครับ ดูเถอะครับสนุกเหมือนกันครับ อาจจะมีฉากเรียกน้ำตาด้วยเหมือนกันครับ ฉากเรียกน้ำตา
ไม่ดูอย่าเพิ่ง spoil นะอย่าเพิ่ง spoil นะ
ไม่สไม่ spoil หรอกครับ สนุกจริงจนผมต้องซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่านเพิ่มเติมนะครับ อ่านผมอ่านใกล้จบแล้วครับจะว่าสนุกมันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งภาคสุดท้ายยิ่งมันสะใจเลยครับ ไม่ spoil นะครับ
สรุปใครตายบ้างสรุปใครตายบ้าง
ไม่รู้สิครับ ยังไม่ดูอ่านยังไม่ถึงช่วงที่มีใครตายเลยครับ แต่แค่อ่านใกล้จบเฉยๆครับ จัดว่าพระเอกเก่งขึ้นหลายเท่าครับ
มันมันจะสนุกนะแต่ถ้า ไอ้นี่เด็กเด็กเด็กมันดูแล้วอ่ะพวกเด็ก
อืม
แบบดูแล้วมันจะแบบ ใส่เสื้อเลียนแบบทำเล่นเด็กแถวบ้านเด็กแถวบ้านเราอะนะ มันไอ้นี่เล่นเล่นเป็นเด็กเล่นเป็นดาบพิฆาตอสูร
อ๋อครับ ครับครับ
เห็นแล้วมันขำอะ
ใช่ครับ
มันจะดีมากเลยนะถ้าเด็กให้เอามาเอาแกะ
ครับ
เนื้อเรื่องสนุก ขึ้นก่อนดีกว่า
อะไรครับ
ฟ้าไม่คุ้นฟ้าไม่คุ้น แผ่นดินไหว
ทับหน่อยครับ คุณคิดว่าใครเป็นคนฆ่าครอบครัวของพระเอกครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับใครเป็นคนฆ่าครับ คิดว่าใครครับ เพราะว่าต้องเป็นตัวร้ายชัวร์ครับ
ก็ก็ตัวร้ายไง
ถ้ามันไม่
ไอ้
เอ้ย อุกกาบาต หลบก่อนครับหลบก่อน อันนี้มันจัดว่าเอาตัวรอดยากอยู่เหมือนกันอุกกาบาตเราไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหน
แหงนหน้ามองขึ้นฟ้าอะ
อืม ไอตัวร้ายเลยมันบุกบ้านพระเอกครับ ถ้ามันไม่บุกเออถ้ามันไม่บุกบ้านพระเอกมันจะไม่โดนพระเอกตามฆ่าเลยครับ
ใช่ไหม โอ้โหเฉียดตีน
เออเอาอยู่ไหนครับอยู่ข้างบนเหรอครับ
ตกแมปตายก่อนนะเนี่ย
ฮะ
ติดป้าย
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่อยู่หน้านี่
ครับครับ
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายครับยังอยู่อยู่ชั้นใต้ดินครับ ชั้นใต้ดินของตึกครับ
อยู่กลางอยู่กลางร้านหน้า
ครับครับ
ที่เฉียดตีนอะ
ครับครับ
อยากนี่อยากทำยูทูบบ้างอะ แต่อัดเกมไม่เป็นอ่ะ
อะไรครับ
อยากทำ YouTube บ้างอัดเกมไม่เป็น
แล้ว
แต่ว่าเรารอดแล้วแหละ
เออแล้วคุณเล่นในมือถือหรือในคอมครับ เกม Roblox ครับ
ในคอมในโน้ตบุ๊ก
อ๋อในโน้ตบุ๊ก ต้องหาโหลดโปรแกรมครับต้องโหลดโปรแกรมครับ
ก็เป็นหอยคอมหอยนี่มันต่
โหลดโปร โหลดโปรแกรมอัดคลิปครับ หลังจากได้เสร็จเดี๋ยวผมบอกให้ใช้โปรแกรมอะไรครับหรือผมแนะนำโปรแกรมทีหลังครับ
เออเราพุ่งไป อุ้ยทำไมตายอ่ะ
อ้าวไหนครับ บั๊กเปล่าครับ
ฟ้าคือเข้า ฟ้าไม่คิดไม่เข้าตึกหรอก
อืมผมก็ไม่เข้าเหมือนกันครับไม่กล้าเสี่ยงครับ
เอาฟ้าคือที่
ครับนะครับอย่าอยากเห็นหน้าผมเหรอครับ ถ้าอยากเห็นหน้าผมดูในช่อง YouTube ของผมครับมีคลิปหนึ่งผมเปิดหน้าอยู่ครับ เราไปดูครับ
โอเค
ผมอัปโหลดไปหลายคลิปไม่รู้จำไม่ได้ว่ามีคลิปไหนบ้างครับ ลองไปดูดีครับ โอ้โหสึนามิเราต้องขึ้นที่สูงละสวยละ
ก็อีแม่โดดด้วยเหรอ
ครับ โอเครอดแล้วครับตอนนี้ผมรอดครับเลือดลดเยอะอยู่พอสมควรอ้าว อ้าวทำไมทุกคน โอ้ทุกคนตายหมดเอ้ยไม่หมดเหลือคนนึง เอ้ยเหลือสองคน เหลือผมกับใครไม่รู้ครับ
เขาไม่ตายอ่ะตึกมันถล่มทั้งตึกแล้วเว้ย
เออนี่แต่ผมรอดครับผมมีลูกโป่งครับ ลูกโป่งมันช่วย ทำให้กระโดดได้หรือลงจากที่สูงแบบไม่เสียเลือดครับ แต่ถ้าสูงมากๆก็ไม่รอดครับ
เห็นเราเห็นแกวิ่งติ้ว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 
ใช่ครับ ผมรอดไม่ได้มันเพราะมีลูกโป่งครับ ที่ต้องเสียตังค์ซื้อครับ ไม่บางครั้งเกมมันก็บั๊กครับบั๊กแบบให้คนรอดเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อยากเรียนจัง
เล่นเล่น map นี้ไม่เบื่อแล้วครับ จะมี map สนุกสนุกอีกหลาย map นะครับ เล่น map ไหนดีไหมครับ เล่น map อื่นไหมครับ
ก็ได้
เอา map ไหนดีครับ
ไม่รู้สิ ช้อปปิ้งเนาะ
หึอะไรครับ
ช้อปปิ้งเท่าไหร่ดี
map อะไรนะครับ
แคมปิ้ง
ภาคเอาภาคไหนครับ อุ้ยฝนตก
ก็สอง
ภาคภาคอะไรนะ ภาคหนึ่งหรือภาคสองครับ
สอง
ภาคสองใช่ไหมครับ โอเคครับ รอให้จบรอบนี้ก่อนครับ
ไปในเกมด้วยจ้ะ ไปยะ ไปแล้ว
อืม
เฮ้ย
อืม
ไหนหมด